ไปกันครับทุกคนในทริปนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะไปรู้จักกับแพแรกที่ผมรู้จักการตกปลาหน้าดินด้วยเบ็ดฝรั่งเป็นแพที่มีบรรยากาศเป็นเลิศเหมาะกับการท่องเที่ยวพักผ่อนตกปลาทุกปีผมจะพาครอบครัวมาท่องเที่ยวพักผ่อนตกปลาที่แพนี้ปีละหนสองหนยิ่งถ้าเป็นช่วงหน้าฝนหน้าหนาวแล้วต้องจองข้ามเดือนข้ามปีเลยทีเดียวเพราะนักท่องเที่ยวแห่กันเข้ามาไม่ขาดสายเป็นแพท่องเที่ยวตกปลาแบบพื้นบ้านแต่การบริการระดับโรงแรมห้าดาวมีพร้อมด้วยอาหารและเครื่องดื่มมีคันเบ็ดให้เช่าเหยื่อก็มีนะแต่ต้องซื้อเรียกว่าขับรถพกแต่เสื้อผ้ามาก็สามารถท่องเที่ยวตกปลาที่แพนี้ได้อย่างสบายใจแต่อย่าลืมพกเงินมาด้วยล่ะ เมียไม่ต้องพกมาก็ได้ ยกเว้นเงินอยู่กับเมียราคาเข้าใช้บริการไม่ทำให้กระเป๋าคุณแบนยกเว้นคุณพกแต่แบงค์ยี่สิบ มาถึงเช้าๆแวะจิบกาแฟได้ที่นี่สองแถวคาเฟ่กินลมชมวิวน้องๆพนักงานบริการดีน่ารักมากแต่ถ่ายรูปไม่ได้เดี๋ยวคนข้างๆมูบหัวเอาข้างผมเนี่ย แพเหนือเขื่อนหลังที่สี่ห้องน้ำและสุขภัณฑ์ที่สะอาดจานชามหม้อเตาแก๊สเตาถ่านปิ้งย่างถังดับเพลิงพัดลมแบตเตอรี่อินเวอร์เตอร์เครื่องแปลงไฟเรือถ่ายรูปกินลมชมวิวเสื้อชูชีพทั้งของผู้ใหญ่และเด็กชุดโต๊ะเก้าอี้ถังน้ำแข็งภายในห้องมีที่นอนหมอนผ้าห่มครบมีใบอนุญาตการท่องเที่ยว ลานตกปลาและบรรยากาศที่สดชื่น ด้านหน้าเป็นผาเขาสูงชัน เมฆหมอกขึ้นหนาทึบ ถ้ามองจากด้านบนนี่คือทะเลหมอกดีๆนี่เองสำหรับเหยื่อที่เราใช้ในทริปนี้ต้องบอกเลยครับว่าตามอัตภาพจริงๆ เนื่องจากร้านที่เราไปซื้อของของหมดมีแค่ลำกับขนมปังก็ใช้แค่นั้น เหยื่อที่ผมใช้จึงง่ายๆลำขนมปังโบกหัวเหยื่อ แต่ถ้าหากเพื่อนๆนะท่านใดอยากรู้สูตรที่ผมแต่งใช้ประจำผมจะอธิบายไว้ให้ท้ายคลิป อุปกรณ์ชุดหน้าในทริปนี้ตะกร้อขนาด สี่เซนติเมตรตัวเบ็ดเบอร์ เจ็ด ชุดปลายนวมเม็ดโฟม ตะกั่วขนาด สามสิบ กรัม รอบก่อนที่เรามาแพนู้นครับ แพห้าแพต่อไปเนี่ย อ่า มีเพื่อนๆนะนะ ตามกันมาเยอะเลยทีเดียว แล้วทักมาบอกว่าทำไมผมผมกินไม่จัดเหมือนของพี่เลย รอบนั้นลงแค่สี่คันใช่ไหมกินเอากินเอากินเอา ผมลืมบอกไว้ปะ <laughs> เทคนิคแรกเลยนะครับ ที่ผมจะบอกเพื่อนๆนะนะเลยเออผมก็บอกมาตลอดแหละนะ ว่าโอ้คือวันนั้นมาถึงแล้วมีเหยื่อเหลืออยู่หนึ่งถังที่ผสมแล้วเอามาทดลองใช่ปะ ผมพายเรือออกไปบอมครับ อ่าหนึ่งถังเต็มเลยพายเรือทั้งบอมแบบก้อนแล้วก็แบบให้มันฟุ้งๆอ่ะ แล้วทีเนี้ยผมเมาเรือผมก็กลับมานอนนอนก่อนสักประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วค่อยมาตก ทีเนี้ยปลากินดาวกินดาวสี่คันลงไม่ไหวครับจริงๆถ้าตกทั้งวันเนี่ยนะผมบอกนะถ้าตกทั้งวันตกจริงๆจังๆเนี่ย โอ้ กระชังไม่พอใส่ครับจริงๆกระชังไม่พอใส่ขนาดเวลาที่ผมลงไปเนี่ยแค่ไม่กี่นะคือผมออกมาตกแล้วก็ถ่ายแป๊บเดียวแล้วก็นอน ไม่ตกต่อเพราะว่าไม่ไหวมันเยอะจริงๆนะ <laughs> เราไม่ได้เน้นปลามากแต่ปลากินจัดมากต้องบอกงี้นะครับว่าการที่การที่ผมไปบอมเพิ่มเนี่ยไม่ใช่ว่าทางแพเขาไม่อ่อยให้นะครับ อ่าแม้ว่าแต่ละหมายเขาจะมันจะกินไม่เท่ากันปลาจะเข้าไม่เท่ากันเนี่ยแต่เจ้าของแพเขาอ่อยเท่ากันทุกหมายนะครับฟังตรงนี้ไว้ก่อนนะไม่ใช่ว่าเราไปหมายนั้นทำไมไม่กินเจ้าของหมายหรือว่าแพไตไม่อ่อยให้หรือเปล่าไม่ใช่นะครับ เขาอ่อยทุกหมายแต่ว่าปลามันเข้าทุกหมายไม่เท่ากันเท่านั้นเองนะ ฝากไว้แค่นี้ครับและนี่เลยโอ้โหสุดยอดมาที่เนี่ยเน้นนอกจากบรรยากาศจะเป็นภูเขาสูงผาสวยงามแล้วใช่ไหม ยังมีอาหารที่อร่อยมากครับสั่งได้ทุกอย่างเลยทั้งอาหารและเครื่องดื่ม นี่จัดสองชุดเลยเผื่อเย็นด้วย เราเข้ามาถึงนี่ลงเหยื่อก็ประมาณเที่ยงครับเนี่ย สดชื่นตาตื่นเลย ตามคาดเลยปลาเข้ากินช่วงหกโมงเรื่อยๆปลาตะเพียนกะมังสร้อยนกเขาปลากดหรือแม้แต่เรือดำน้ำลุงตู่ก็เวียนเข้าสอยปลากระมังปลาตะเพียนเป็นช่วงเป็นช่วงกะไว้ว่าก่อนกลับเราจะจัดสักหน่อยขอดูหน้าหน่อยเถอะ สภาพแบบนี้นะครับคาดว่าปลาน่าจะเข้าเป็นเช้ากับเย็นไปยันมืดครับ ในแต่ละครั้งเนี่ยที่เราไปตกปลาเนี่ยปลากินไม่เหมือนกันหรอกบางทีเนี่ย มาตกเนี่ยคือปลากินเลยกินทั้งวี่ทั้งวันนะบางทีก็ต้องรอช่วงมืดบางทีก็กินเช้าเย็นประมาณนี้ครับไปเจอทุกสถานการณ์เลยเหยื่อก็เดิมๆคล้ายๆกันแต่งคล้ายๆกันนี่แหละไม่ได้ต่างกันมากครับ การแต่งเหยื่อเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเล่าให้ฟังว่าการแต่งเหยื่อเนี่ยมันมีหลายมันมีหลายมิติถ้าเราต้องเน้นปลานิลหรือว่าเน้นปลาอะไรพวกเนี้ย เราต้องแต่งเปลี่ยนไปนิดนึงอ่าเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาดูกันพรุ่งนี้เดี๋ยวบอกเลยว่าแต่งเหยื่อยังไงได้บ้างนะเอาแบบละเอียดนิดนึง นิดนึง <laughs> ไป พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ตอนเช้าผมคาดว่าปลาน่าจะเข้ากินอีก แน่นอนสภาพแบบเนี้ย มันชอบเข้าเช้าก็เย็นไปยันมืด เร่งเลย โอ้ย บอกไว้ก่อนเผื่อใครอยากจะได้สูตรเหยื่อเอาไปแต่งใช้เองนะครับ ในท้องตลาดเนี่ยมันจะมีเหยื่อที่นานาเขาแต่งมา แล้วก็เหยื่อที่เราไปแต่งเอง แล้วก็เหยื่อที่มีส่วนผสมพร้อมอยู่แล้วใช่ไหม นะอันนี้ผมจะบอกสูตรที่ผมแต่งประจำนะ ถ้ามันครบสูตรจริงๆอ่ะผมจะใช้ตามนี้ เฟียบหนึ่งห่อ เฟียบหนึ่งห่อจะใส่ลำสองโล แยมโลหนึ่งโล ปังหนึ่งโล กากมะพร้าวคั่วแหละสักสองสามกำมือ อ่าประมาณนี้แค่นั้นแหละครับ อ่าแล้วก็ปั่นเข้ากันปั่นเข้ากันนะ อ่าแล้วก็บ่มไว้สักหน่อยสักวันสองวันก็ได้หรือมาตกเลยก็ได้ครับไม่มีปัญหาและน้ำที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นน้ำเปล่ากับกะทิ เท่านั้นเองในบางทีอาจจะต้องใช้หัวเชื้อกลิ่นบ้าง อ่าเพราะเฟียบเนี่ย เฟียบเนี่ยมันมันมีเอ่อเฟียบลุงอดัมเนี่ยเขามีผสมขนมปังติดมาแล้วใช่ไหม มันจะไม่เหมือนเหยื่ออื่นถ้าเป็นเหยื่อตัวตัวอื่นที่เป็นตัวชิปเนี่ยก็จะหามาใส่สักประมาณสี่ขีดต้องดูนะครับว่ามันเป็นชิปเข้มข้นประมาณไหนอย่างของอาจารย์เนี่ยของอาจารย์ตุ๋ยเป็นเหยื่อเอ่อ เป็นเหยื่อแล้วนะชิปสับปะรดใช่ไหมกลิ่นจะออกเปรี้ยวหน่อยผมก็จะใส่เติมหวานเข้าไปตัดเพิ่มเท่านั้นเองมันอยู่ที่การแต่งเหยื่อของเรานะครับหัวเหยื่อแต่ละหัวเนี่ยมันอยู่ที่ฝีมือในการแต่งของเราเองด้วยนะไม่ใช่ขึ้นว่าอยู่กับที่ว่าหัวเหยื่อแต่ละตัวมันดีไม่เหมือนกันอะไรอย่างโน้นงี้ นะ ก็ไปแต่ละหมายก็แต่งโทนอ่อนๆไว้ก่อนนะครับค่อยไปเพิ่มเข้มเอาอีกทีก็ได้นะ ประมาณนี้ อืมแต่ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป็นแยมโรเนี่ยผมจะใช้แยมโร butter cake นะครับหาซื้อได้เลยราคาจะสูงนิดนึงนะ butter cake สามารถแต่งลำได้ด้วยเหยื่อที่มีคุณสมบัติคล้ายลำตัวแต่งเหยื่ออื่นๆอาทิเช่นไฮเกรดหัวอาหารปลากินพืชไผ่เขียวเหมยเขียวหรือกากถั่วเหลืองเป็นต้น สำหรับเพื่อนๆนะนะท่านใดที่ถามวิธีทำลำบ่มก็ทำแบบนี้นะครับที่ผมบอกปั่นขั้นแรกอ่ะเราไม่ต้องผสมอย่างอื่นเพิ่มนะเอาแค่นั้นแหละ แล้วก็ปิดถุงให้มิดชิดเอาไปบ่มไว้ในถังสักหกเดือนเจ็ดเดือนหรือหนึ่งปีก็ได้ครับนั่นก็คือมันจะเป็นคุณสมบัติของลำบ่มแล้วโอเคป่ะอาจจะไม่ใส่หัวก็ได้หรืออาจจะใส่หัวมาเลยก็ได้เออมันก็จะกลายเป็นลำบ่มมะขวิดลำบ่มลูกตาลลำบ่มอ่ามะเดื่อประมาณนี้ครับนะโอเคนะประมาณนี้แหละ ลุยกันต่อ <laughs> พอแล้วได้เวลากลับบ้านแล้วสองวันหนึ่งคืนครับเข้าเมื่อวานประมาณตอนสิบโมง สิบเอ็ดโมงนี่แหละแล้วก็วันนี้ออกประมาณเที่ยงฝนยังตกไม่หยุดเลย สุดยอดอากาศดีมากครับอยากให้เพื่อนๆนะเนี่ยมาสัมผัสกันดูที่นี่แพเหนือเขื่อน แบบว่า เป็นแพแรกที่ผมเริ่มเริ่มรู้จักการตกปลาและท่องเที่ยวแพอ่า และบรรยากาศสุดฟินมากต้องมาปีหนึ่งต้องมาให้ได้อ่ะอ่าหนสองหนว่านไป <laughs> แล้วพบกันใหม่ กับเจ้าคำน้อยรับรอง ปีด